มีคนขอ อี พี สามมา เราจัดให้ อืม น่าจะไม่เชิงขอ อี พี สาม โอ้ย เสียงกลับมาปกติแล้ว น่าจะไม่เชิงขอ อี พี สาม แต่ว่า เขาขอให้ผมทำ blade ball ต่อ แล้ววันนี้ก็ป่วยเช่นเคย วันนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะว่า เพราะว่าไม่สบายอยู่ โอเค ตอนนี้ เสียงไปขออภัย เพราะว่าผมใช้ touch screen กดปากกา touch screen เลย มันจะกดไม่ค่อยเสถียรนะ เพราะฉะนั้นการเล่นในครั้งนี้ผมจะไม่ใช้ touch screen โอเค จะเป็นยังไงไปดู มาดูกันตาแรกผมจะตายไหม แน่นอนคำตอบคือตาย ผมไม่ได้มาพากย์เบื้องหลัง แต่ว่าผมตายแน่นอน ใครๆก็รู้ว่าแบบนี้มันใช้สมาธิ เออเอานานไง ตายแบบงงๆ ไม่มีคนใช้ skill Ripper เออ รอ stand off อีกแล้ว stand off เร็ว stand off เลยได้ไอ มีคนสมัครพรีเมียมเฮ้ยดาบเดียวกันเลย อ่าได้ผู้ชนะแล้ว เดือคลาสสิกเหมือนเดิมได้ มีคนขอมาเราจัดให้เออ เฮ้ยหวังว่า คิดว่าหลงว่าผมจะหลงกลคนหรอ ไม่ใช่หรอก โอเค ไปดูตาต่อไปว่าล่วงหรือเปล่า แต่ผมว่าล่วง จะรอดหรือจะล่วงไปดู ล่วงแน่นอน เอาให้ตีมา เฮ้ย เออเราไปที่ไฮดี โอเครอ stand off รอบสอง stand off แล้ว เอาแล้วเราจะมาดูคนปะทะกัน ปะทะ เขาไฟกันโคตรโหดเลย ได้ผู้ชนะกันอีกแล้วนะฮะ แน่นอนต้องมีผู้ชนะอยู่แล้วตอนนี้ถ้ามีเสียงฝนเข้ามาขออภัยครับฝนตก คือฝนมันตกจริงนะท่านผู้ชม ถ้าได้ยินเสียงฝนกันไหม ถ้าไม่ได้ยินพิมพ์บอก เออนั่นไงลงมาเร็วนี่ อย่าตีมาได้ อีมาอ้วจะจับกูไปลงนรก อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ย เออ ให้ดูการต่อสู้ไปแล้ว ค้าง โอเค ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เฮ้ยเดี๋ยวตัดคลิป จบ Standoff เรียบร้อยฮะ ผมไม่ได้เอา Standoff มาให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าผมเอาฉากตอนต่อสู้ให้ท่านผู้ชมดูแล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาว่ากันนะ ตอนนี้มีโหวตอยู่เจ็ดคะแนน ทีมหนึ่งคลาสสิกหก เราจะได้ลงไปเล่นต่อแล้วนะฮะ และผมก็ลงตลอดเวลาด้วยหลงมะม่วงเลย แต่ผมไม่ใช่มะม่วงอะดิ ทำไงได้ เฮ้ย เอาเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ย อ่ะ กดรัวๆเลยตะกี้ โอ้ยหนอ บักหำ มาเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า ไม่มีอะไร เฮ้ย กระโดด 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 โอ้ โอ้โอ้โอ้กระโดดขึ้นมาอีกโอ้ สรุปจะขึ้นหรือไม่ขึ้นกันแน่วะเนี่ย รอดูตอนเต้น Standoff ได้กันว่าเขาผ่านอะไรกันไปบ้าง ฟาดไป ฟาด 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 เรียบร้อยเรียบร้อย จบไปแบบวุ่นวาย ตอนนี้เหลือสามคนสุดท้าย และบอลไวแสงแต่เขารับได้ โคตรถูก อ่า stand off แล้ว แล้วเราจะรอลุ้นผู้ชนะไปด้วยกันเลยฮะ ไม่ต้องตัดแล้วเพราะเสียเวลา บอกไว้ก่อนแล้วว่าแต่ละศึกนี่ใช้เวลา สองสามไปก็ สี่นาทีนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มีคนตายอย่างรวดเร็วโอเคได้ผู้ชนะเรียบร้อย เราพูดเป็นทันจบ โอเค เกมต่อมา คลิปนี้ผมจะพูดเยอะแปลกๆนะเพราะว่าจะให้มันจะได้ให้มันได้บรรยากาศ ผมจะยืนบนต้นไม้แล้วกัน เออมาทายกันตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย อ้าว เขาเขาจะกระโดดลงไป วิ่งหนีมันไม่ได้อะไรหรอกนะเพื่อน ต้องตี ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผม เฮ้ยจะมาตีใกล้เราทำไม มันไม่ได้ โอ้ เบลอ เบลอแบบ โอ้ยคลิปนี้มีแค่นี้เดี๋ยวไฟจะเต็มเร็ว